ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แรม สิบสอง ค่ำเดือน เจ็ด ปีเถาะ ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะ เพราะเป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับ แต่ คือไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีนะ ตามดวงชะตาก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ ถ้าใครสนใจดูดวงชะตาเสริมดวง ดูฤกษ์ต่างๆ นู่นนี่นั่นนะครับ เคล็ดลับรวยบ้านเลขที่นะ เสริมดวงชะตาให้คนในบ้านเนี่ยมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีเงินมีทองหมุนเวียนดีขึ้น นะครับ และท่านใดสนใจใช้บริการเสริมอื่นเพิ่มเติมก็ไก่สดสด ต้อง เอส พี เอ็ม นะครับ น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง นะ ก็ติดต่อตามข้อมูลที่จะได้ขึ้นไว้ได้เลย นะครับนะ โอเค มาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันอย่างรวดเร็ว นะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในแรม สิบสอง ค่ำ ความฝัน นะบอกข่าวดีสำหรับอนาคตของผู้ฝันเอง นะครับก็ขอให้โชคดีนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ นะครับปรารถนา อยากได้เงินก็ได้เงินได้ทองก็ได้ทองสมัครงานก็ได้งาน นะหลายคนนี่ก็ยังไม่มีงานทำนะครับบางคนก็ได้งานก็ดีใจด้วย บางคนไปสมัครอยู่หลายที่ยังไม่มีเกณฑ์การตอบรับกลับมาเนี่ย นะคุณ ก็ยังที่จะมีโอกาสที่จะมีลุ้นอยู่นะ เออเพราะฉะนั้นไปสมัครมากกว่าหนึ่งที่เขาไว้ดีที่สุด นะ จะประสบความสำเร็จ นะครับแต่ถ้าได้งานที่ไหนมาก็ทำไปก่อนดีที่สุด นะแต่ต้องเป็นงานที่ซื่อสัตย์สุจริตนะ เป็นงานที่ดีนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออได้ข่าวมาเนี่ยแหม โพสใน เฟซบุ๊ก เออพี่สีไปไหน <laughs> พี่สีตุบตับพี่สีตุบตับ เออเห็นบอกอะไรนะถูกสั่งยุบ องค์กรอะไรนะ อ่ารัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยของพี่สีเนี่ยแหม พี่สีตุบตับเนี่ยพี่สีทนได้นะ แต่ตอนนี้พี่สีทนไม่ได้นะ เออนะ อันนี้ก็ แล้วแต่นะเอออันนี้ โอเคเดี๋ยว ต่อมาเลยนะครับจะมาถึงเสี่ยง เซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอคุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินไหนเงินคิดทองไหนทองวันนี้สมหวัง ปึ๊บ ได้เซียมซีใบที่เจ็ดสิบสามนะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้ช่วงนี้อยู่ในภาวะมีความวิตกกังวล นะภายนอกดูดีแต่ภายในอาจจะมีความคิดมากมีความเครียดอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุดความคาดหวังสิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะได้รับความสำเร็จ นะครับหากสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตเกินตัวคุณมากนัก ต่อมาพูดถึงในเรื่องของความรักของของท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวัง นะครับ แต่เพราะท่านนะตั้งความหวังบางสิ่งบางอย่างกับคนรักคู่ครองไว้สูงมากจนเกินไป นะครับอาจจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่สมหวังได้ในที่สุด นะ ต่อมาธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ควรปล่อยนะครับเพราะว่าราคาของคุณเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงดีอยู่แล้ว นะราคาอยู่ในระดับที่สูงใช่ไหมเออโอ้โหสินค้าเนี่ยมันราคาแพงมากนะ แพงทุกอย่าง สินค้าราคาสูงแถมปริมาณยังลดลงอีก อย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ย แปะยาสีฟัน ไอยาสีฟันแต่ก่อนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามเนี่ย มันจะเป็นร้อย ร้อยเก้าสิบมั้ง ร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะมีกรัมหรือกรัมไม่รู้นะเออร้อยเก้าสิบเนี่ยแหละแต่พอการเวลาผ่านมา ร้อยเก้าสิบกลายเป็นร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบกลายเป็นร้อยหกสิบร้อยหกสิบเป็นร้อยห้าสิบคุณดูปริมาณยาสีฟันดิ มันลดลงแต่ราคาสูงขึ้น เห็นไหม เออสังเกตมาตลอดนะ และหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน แต่ก่อนซื้อก๋วยเตี๋ยว ก็เรียกก๋วยเตี๋ยวจับกังอ่ะ เออโอ้โหราคาก็สี่สิบกว่าบาทใช่ไหม เต็มชามเลย ชามใหญ่ๆนะ แต่ตอนนี้ราคา ราคาสูงขึ้น แต่ปริมาณลดลง เอ่อเส้นลดลง มันทุกอย่างอ่ะ มันนั่นหมด พอให้ปล่อยให้สินค้าขึ้นราคาตอนเนี้ย คุณจะมาหวังให้สินค้าราคาลงเนี่ย ฝันไปเถอะ เออมันไม่ลงให้คุณได้ง่ายๆหรอกนะ ต่อให้คุณจะไปปรับอะไรต่างๆเนี่ย เออ อันนี้ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงาน ท่านมีโอกาสได้งานทำ นะครับ แต่ท่านไม่ควรสร้างเงื่อนไข มากไว้จนมากเกินไป อย่างเช่นเงินเดือนสูงๆอย่างเงี้ยหลายคนแหม คือมีนะ ลูกศิษย์ เอฟ ซี บางคนเนี่ย ติดเขาบอกมีคนติดต่อมารับรับสมัครงานทำแต่แต่พอเขาเสนอเงินเดือนมาแล้วดันปฏิเสธเออแทนที่คุณจะทำไปก่อนใช่ไหม แล้วค่อยว่ากันคุณจะได้มีรายได้เข้ามาเพราะคุณไม่ได้ทำงานมาเนี่ยโอ้โหเป็นปีแล้ว นะพอติดต่อมาทั้งมันไม่ถึงแล้วมันไม่คุ้มคุณก็ปฏิเสธไป แทนที่คุณจะพอรับได้เอามาหมุนก่อน เออสักระยะหนึ่งใช่ไหมพอพอให้ได้งานใหม่มาแล้วค่อยเปลี่ยนงานก็ได้ นะ เอออันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ การ คะแนนสอบของคุณก็ถือว่า คะแนนสอบเนี่ยสูงกว่าที่คาดหวังเอาไว้ นะครับพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ อาการเนี่ยอาจจะอันตรายนะครับ เออเพราะฉะนั้นคุณควรรีบปรึกษาแพทย์ให้ทำการรักษาอย่างเร่งด่วน โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ โรคต่อมต่างๆนะต่อมนู้นต่อมนี้ต่อมนั้น เออไม่ใช่ต่อมสำออยนะเออคนละอย่างไม่ใช่นะ แล้วก็บริเวณหน้าอกแล้วก็ท้องช่วงท้องก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับชีวิตคนเรามัน มันมันไม่ มันไม่บ่ายโมงนะเออมันไม่เที่ยง นะเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกวันนี้นะปัจจุบันนี้คุณจะต้อง ทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับทำความดีสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ สร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้ นะครับบุญเนี่ยจะช่วยเหลือให้คุณเนี่ยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวงจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณตลอด นะสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ ว่าดวงชะตาของคุณประจำในวันพุธนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อน สีที่ควรเว้นในวันนี้นะครับ ให้ควรเว้นสีชมพูนะ สีชมพูไม่ดีเพราะว่าเป็นกาลกินีสัญจรประจำวันนะครับ สีที่ดีก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีดำ แล้วก็สีส้มนะครับ สีที่ดีที่สุดในวันนี้เลยนะครับ ก็คือสีดำนะครับ สีทองเสริมด้วยสีโกโก้ได้นะครับ เออแล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ มาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับ ประจำในวันพุธนะ จะดีหรือไม่ดีถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่อะไรก็แล้วแต่ จะเปลี่ยนในวันนี้จะดีหรือไม่นะครับงั้นตามดวงชะตาในวันพุธนี้ถือว่ามีสุขมากนะครับ ต่อมาพูดถึงการสระผมในวันนี้จะดีไหมนะครับสระผมในวันพุธจะเป็นความไม่ดีนะครับ ตัดผมใหม่ในวันพุธนะครับ จะเกิดทะเลาะวิวาทไม่ดีนะ ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีนะครับ ในดวงชะตา ต่อมานะครับมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะ ประจำในวันนี้ซึ่งเป็นกาลีสัญจรนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังนะครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงนะซึ่งเป็นคนผิวสองสี รูปร่างท้วมเล็กน้อยนะครับ พูดจาไม่ค่อยมีหางเสียงหรือพูดไม่เพราะนะ มักจะสร้างปัญหาทำความเดือดร้อน สร้างความเสียหายกับเจ้าชะตา หรือเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังของเจ้าชะตาซึ่งมีมากจนเกินไปในบางครั้ง ก็อาจจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นนะครับ หรือเพราะการใช้คำพูดที่ไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะของเจ้าชะตา จะทำความเดือดร้อนความเสียหายมาถึงตัวของเจ้าชะตา ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารในวันนี้ ดาวอังคารเสียเป็นกาลกินีสัญจรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์นะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ ซึ่งเป็นสีประจำวันนะ ถือว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย เจ้าชะตาจะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆ ทั้งในด้านของความเชื่อนะครับ ความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือทุกเรื่องจะนำผลประโยชน์และการตอบรับที่ดีมาให้กับเจ้าชะตา ต่อมานะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมักจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆ ซึ่งมีเข้ามารวดเร็ว จนในบางครั้งเนี่ยแทบตั้งตัวไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังปัญหาต่างๆ ต้องมีสติเข้าไว้นะครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้ หรือดวงชะตาคุณเนี่ยมีเรื่องที่ต้องให้คิดมาก อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก หรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาเลยครับ ดวงชะตาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะ หรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นคนที่เรียบร้อย ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้าน ลักษณะผู้ที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่รูปร่างผอมบาง ใบหน้ารูปไข่ผิวขาวหรือขาวเหลืองหรือผิวสองสีก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธนะ ถือว่าเจ้าชะตาในวันนี้จะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคม หรือคนรอบข้างมากขึ้น นะครับจะมีการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาหรือเอกสารต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำในวันนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังปัญหาโรคพยาธิต่างๆนะถือว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคเก่าๆที่เคยเป็นอยู่แล้วหายไปแล้วก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาโรคกระดูกภูมิแพ้แล้วก็ปวดตามข้อต่างๆด้วยนะครับต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะสังคมคนรอบข้างจะให้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาส่งผลให้มีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานมียศศักดิ์ที่ดีขึ้นมีคนให้ความเคารพยำเกรงเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น แม้การเงินบางส่วนเนี้ยนะครับจะยังไม่ตกถึงมือของเจ้าชะตาก็ตามอย่างเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของการสั่งจ่ายเช็คล่วงหน้าหรือจะเป็นเครดิตอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ก็ตามนะครับแต่เจ้าชะตาก็จะได้รับเงินนั้นแน่นอนนะครับแม้จะช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับหรือเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ร่างกายตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้นก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับต่อมานะครับมาพูดถึงเคล็ดลับแห่งความร่ำรวยซึ่งจะมีโชคใหญ่ในชันษาประจำวัน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมในวันนี้สีที่นำโชคลาภให้กับคุณก็คือสีดำสีทองสมิธสีโกโก้นะครับและตัวเลขที่จะนำโชคลาภให้คุณก็คือเลขแปดเพราะเป็นสีประจำวันนะครับและเลขรองลงมาก็คือเลขหกนะครับซึ่งเป็นมูลละประจำวันนะครับหมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ มาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวประจำกันในวันนี้กันเลยนะครับวันพุธที่สิบสี่นี้ นะอิทธิพลดาวพระราหูเนี่ยก็ยังเสียอยู่นะครับแล้วก็ดาวพระเกตุก็ยังเสียอยู่ ด้วยเช่นกัน นะแล้วก็จะมีอิทธิพลดาวพระจันทร์ทับราหูช่วงเวลาตีสองสี่สิบสี่นาที นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยเจรจา นะครับมีเรื่องกระทบใจมีปัญหาเรื่องหนี้สินให้ระวังอาจจะมีปากเสียง ด้วยเช่นกันนะครับต้องระวัง แล้วก็ดาวพฤหัสบดี ดาวจันทร์จันทร์ทับพฤหัสบดีช่วง สิบ สี่นาฬิกาหกนาทีนะครับคือดวงชะตาของคุณมักจะพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่นะได้พูดคุยในเรื่องของความรู้ต่างๆนะครับนู่นนี่นั่น นะ โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะ เออ ชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาคุณในวันนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ การทำอะไรซึ่งผิดพลาดนะตรวจเช็คสภาพ อ่า รถยนต์ของคุณได้ดีนะครับเออแต่ว่าคุณก็อาจจะมีความสุขจนหลงระเริงให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วย ด้านการเงินการทองเนี่ยก็จะมีรายได้เข้ามานะครับคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาประสบความสำเร็จด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยในวันนี้ในดวงชะตาของคุณในด้านของการงานเนี่ย นะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับมีความเสียหายอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันแต่ดวงชะตาของคุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการ นะครับหรือดำเนินธุรกิจของคุณต่อไปได้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับสามารถควบคุมในเรื่องของบริวารได้ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยดาวพุธก็ยังกุมรัก คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามาประสบความสำเร็จ นะครับในด้านของความรักเนี่ยนะดาวคู่ไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยโดยชะตาคุณมีเกณฑ์การเดินทางพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวไปเที่ยวกับครอบครัวพักผ่อน ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับด้าน การงานของคุณในวันนี้เนี่ยสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับความรักก็มีความสุข ด้านการเงินการทองของคุณเนี่ยนะก็จะมีรายจ่ายแล้วก็รายรับเข้ามานะครับก็ถือว่าจะมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาในวันนี้ด้วยของชาวราศีเมถุน ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณในวันนี้ชาวราศีกรกฎเคล็ดลับ ให้คุณไปกราบไหว้บูชาพระ นะครับประธานองค์ใหญ่ๆโตๆ ที่ไหนก็ได้ พระองค์ใหญ่ๆโตๆนะครับในในโบสถ์ในพระอุโบสถก็ได้ ถือว่าเป็นมงคลในวันนี้และให้คุณอธิษฐานคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงิน รวมถึงในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน นะครับในวันนี้นะของชาวลัคนาราศีกรกฎนะเอ่ออยากได้อะไรก็ขอนะครับจะสมหวัง ในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือมรสุมอะไรเข้ามาในชีวิตแต่ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุน นะครับมีคนคอยเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ในดวงชะตา นะในด้านของการเงินการทองเนี่ยดาวพุธก็อยู่ในภพกรรมะ การเงินก็มีโอกาสได้เงิน นะครับ ในเรื่องของงานก็ยังอยู่ในภพที่เสียอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย ในเรื่องของทรัพย์สินของคุณให้ดีนะครับ ด้านความรักในคู่ครองก็จะนำโชคลาภ หรือสิ่งที่ดีๆมาให้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันดวงชะตาคุณมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจ นะครับในดวงชะตามีเรื่องเศร้า นะเออเพราะฉะนั้นก็พยายามทำใจสบายๆอย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ดีที่สุด ด้านการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสประสบผลความสำเร็จนะครับเออคือชาวราศีกันหลายคนเนี่ยงานเริ่มดีขึ้นนะบางคนก็เริ่มมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเข้ามานะครับเห็นไหม ขนาดลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยนะซึ่งเป็น นักกีฬา นะครับเออนะเป็นนักกีฬาแข่งขันกอล์ฟ ก็ไปแข่งขันที่ยุโรปนะก็ตกรอบมาหลายรอบนะเออจนเนี่ยพอดวงชะตาดาวย้าย นะเขาก็สามารถที่จะไต่เต้าเลื่อนลำดับขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่ง จากที่อยู่รั้งท้ายก็ขึ้นมา เออดีแต่ก็ยัง ไม่ถึง <laughs> แหม อยากคุยนะเออเพราะฉะนั้นต้องสู้ต่อไปนะแต่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพบ้าง นะครับก็แข่งแข่งต่อก็มาแข่งในแหละ ในเอเชียนะนะ เออก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันดวงคุณก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลเนี่ยคุณมีเรื่องต้องคิดมากกับปัญหาเยอะแยะมากมายไปหมดงานอาจจะเยอะก็ได้ นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยแต่คุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารในเรื่องของงานเข้ามาการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ความรักก็ไม่ค่อยดีทะเลาะกัน นะครับเออเพราะฉะนั้นคุณจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาข้อกฎหมายต่างๆนะครับขับรถขับราบนท้องถนนก็ต้องระวังขับผิดกฎจราจร ระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการงานการเงินของคุณเนี่ยก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับราชการต่างๆให้ระวังการถูกร้องเรียนถูกตรวจสอบด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณ เออเอ๊ะไม่รู้เป็นไงมั่ง เอ่อท่านผออาจารย์ดูเป็นไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรไป ถามก่อน เออเขาบอกเดือนเดือนพฤษภาศาลตัดสิน ก็ไม่รู้นะเป็นไงมั่งนะขนาดหน่วยหน่วยงานราชการกันเองนะ คือมีการร้องกันไปร้องกันมาตรวจสอบกันเงี้ยพอผ่านไปเสร็จปุ๊บเขาก็ฟ้องกลับเลยทีนี้เออคือแหม ข้าราชการก็ไม่น่ามาทะเลาะกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ตัดสินเป็นไง <laughs> เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นนะครับ เอ่อการเงินการทองต่างๆ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูดวงชะตาของคุณให้คุณปล่อยวาง นะครับพยายามทำบุญสวดมนต์ให้พระเข้าไว้นะครับการให้เป็นสิ่งที่ดีนะในเรื่องของการงานก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคระวังในเรื่องของคำพูดความรักก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ ในช่วงนี้ นะครับแต่การเงินการทองของคุณก็จะมีเข้ามาจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรวันนี้จะมีเรื่องเดือด จะมีแรงกดดันนะครับ อารมณ์มันจะขึ้น เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกคุณนิดนึงอาจจะมีแรงกดดัน ในเรื่องของการงานของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้ มีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งต้องระมัดระวัง นะครับ ส่วนในด้านของการเงินการทองก็จะมีโชคลาภเข้ามานะ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาวงานก็เป็นอาริ นะ ชาวราศีกุมมีคนคอยแอบดูแอบส่องคุณอยู่ นะครับ อาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนรู้จักคุณ นะ เออ ก็ไม่รู้ว่าต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเขาแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะครับ ในดวงชะตา ด้านการเงินการทองเนี่ยนะ วันนี้ก็ถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร สุขภาพก็จะดีขึ้น นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นระวังอุบัติเหตุนิดนึง นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จ สมัครงานได้งานคุณจะมีโชคลาภ นะครับ และดวงชะตาบางคนมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกด้วยนะ เออ ในดวงชะตาถ้าคุณอยากที่จะตั้งครรภ์ นะ คือตั้งครรภ์ไม่ใช่ครรภ์จากเชื้อราไม่ใช่นะ คือตั้งครรภ์มีบุตรมีลูกนะ ในดวงชะตาเนี่ย ในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยก็จะมีรายจ่าย นะครับ วันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่จะมีปัญหากับบริวารด้วยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเค ครบ สิบสอง ราศีแล้วจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ง่วงนอนดีเหลือเกิน เอ่อ ง่วงนอนดีเหลือเกิน นะ ชุบใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง ชุบใบที่สาม โอเคเวลาสิบวิเริ่มเจ๊งของซาสีงอชุบปล่อยก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ เก้าเหรียญนะครับในดวงชะตาของคุณในเรื่องของธุรกิจต่างๆก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ เออ การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ลำบาก ส่วนความรักก็ยังโสดอยู่ คุณยังใช้ชีวิตในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมอยู่นะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ครับ The Fool นะครับ คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ ในเรื่องของงานก็ได้นะ แต่การเงินยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ ส่วนความรักเนี่ยคุณมักเป็นคนเจ้าชู้ นะครับ ถ้าคุณมักชอบพอใครแล้วคุณก็จะลุยจีบอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกัน ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้ครับ ราชาถือถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะประสบผลความสำเร็จในเรื่องธุรกิจต่างๆนะครับ เป็นนายหน้าเป็นครูอาจารย์เป็นแพทย์หมอร้านอาหารได้ดี นะครับ ในเรื่องของการเงินการทองก็มีให้ใช้จ่ายไม่ลำบาก ส่วนความรักคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักด้วยเช่นกัน สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สาม นะครับโอเคครบสิบสองราศีแล้วถ้าได้สนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ